สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สนาม King Power Stadium แห่งนี้นะครับบรรยากาศอบอุ่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเกมพร้อมๆกันครับ วันนี้ผมและคุณอดิศรพึ่งยานะครับพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่ เกมกำลังจะเริ่มครับเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
โทมัส มุลเลอร์ อิมโมบิเล่ ลูกากู
วันนี้เป็นลูกทุ่มครับ ลูกนี้บอลขึ้นไปไม่สูงพอครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
อิมโมบิเล่
เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับต้องบอกว่าลูกนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรียกว่ายกธงมานี่สำคัญเลยครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย โอ้เป็นปัญหาสำหรับแนวรับแล้วล่ะครับ ผู้รักษาประตูครับชกบอลออกไปได้เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว เอเวอร์ตันได้ฟรีคิก ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลูกนี้จะผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปสู่ก้นตะข่ายแล้วครับเป็นประตูครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
ต้องยกนิ้วให้เลยครับโอ้โหมงได้สวยงามมากครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เอเวอร์ตันขึ้นนำแล้วนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่คิดมาก่อนเลยครับ
โทมัส มุลเลอร์ อิมโมบิเล่
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้ได้ฟรีคิก แนวกำแพงรูปร่างสูงใหญ่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับและประตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับลูกแต่มุมลูกนี้ถือว่าอันตรายสำหรับเอเวอร์ตันเลย ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงแล้วครับ
อิมโมบิเล่
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และแน่นอนครับไม่ได้จุดโทษก็ต้องเป็นเขาคนนี้แหละครับเพชรฆาตสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะครับและก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับ สำหรับการสังหารจุดโทษนะครับบางคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจบางคนก็อาจจะมีลังเลแต่ไม่ใช่สำหรับคนนี้ครับ โอ้โหยังต้องลุ้นกันต่ออีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเกมยังไม่จบครับถึงตรงนี้ทด4นาที เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้วไปคว้าบอลไว้ได้ง่ายๆครับเชอร์แดนพิกฟอร์ด มาแล้วครับมงขึ้นไปครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ครับ
Substitution.
เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ ตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
อิมโมบิเล่
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
ลูกากู อิมโมบิเล่
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับผู้รักษาประตูรับได้ไม่ยากเลยครับลูกอย่างนี้ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับ เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
Substitution taking place. Going on now is
Number 14.
Substitution on the field. Going on is
Number 30.
โทมัส มุลเลอร์
ถือว่าเป็นเกมที่ดีของพวก เขาเลยนะครับ
Substitution in progress.
เกมได้ดีกว่าเยอะครับแต่ถึงอะไรก็ตามก็ต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายออกนำให้ได้ก่อนครับ
อิมโมบิเล่ ลูกากู
บอลออกไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ
เปเป้ อิมโมบิเล่
และลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
อิมโมบิเล่ ลูกากู อิมโมบิเล่
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ เอเวอร์ตันลงสนามหลายๆนัดหลังนี่โดนใบเหลืองตลอดครับคุณอดิศรเกมนี้ก็เหมือนเดิม
ก็เข้าบอลแบบนี้นะครับยังไงต้องใบเหลืองครับ
โอ้โหดูการฟาวล์จังหวะนี้ครับหนักจริงๆครับ
Substitution going on the field is
เข้าปะทะแบบ นี้สไลด์บอลแบบนี้มันต้องแม่นจริงๆนะครับแต่ว่าไม่โดนบอลครับ
number 11.
และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่ดูว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน ถึงตรงนี้เวลาในเกมเหลือน้อยนิดเต็มทีแล้วนะครับยังไม่แน่นะครับอาจจะมีประตูชี้ขาดในเกม
3 minutes of added time.
นี้เกิดขึ้นให้เห็นกับเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิด
ลูกากู อิมโมบิเล่